สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคลิปนะครับตัวอย่างในส่วนของการต่อประกอบนะครับตัวชุดเครื่องเสียงขนาดเล็กนะครับตรงนี้คุณจะใช้ในบ้านหรือใช้รถยนต์ก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ย อันดับแรกคือหนึ่งราคาถูกมากนะครับแล้วก็ขนาดเล็กนะครับเอาไปใส่ในซอกจุดต่างๆเนี่ยได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้งานนะครับ อ่า ก็ตัวนี้นะครับก็จะมีชุดเป็นตัวนี้เป็นเปิดปิดนะครับสวิตช์เปิดปิดตัวนี้เป็น bass volume นะครับปรับค่าเบสตัวนี้เสียงกลาง นะครับตัวนี้เบสอีกตัวหนึ่ง แล้วก็นี่เป็น volume ปรับ เพิ่มลดเสียงนะครับส่วนตัวนี้เป็นแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้นะมีข้อดีคือคุณสามารถต่อแจ็ค สามจุดห้า แจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับตรงนี้นะครับ มาจากโทรศัพท์หรือคุณจะใช้ตัวรับค่าบลูทูธมาแล้วก็ต่อเข้าตรงนี้ก็ได้ นะครับต่อมามาดูตัวข้างหลัง ข้างหลังเนี่ย นะครับจะมีพอร์ตตัว audio input นะครับสองเส้น นะครับตัวนี้เป็น super bass นะครับเป็น sub bass ต่อชุดกลางนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว speaker นะครับต่อต่อลำโพงซ้ายขวานะครับคนที่เลือกรุ่นสี่นิ้วหกนิ้วหรือว่าลำโพงเสียงแหลมเสียงแซกต่อตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็คนะครับต่อต่อไฟ input สิบสองโวลต์นะครับส่วนผมซึ่งผมใช้เป็นตัวอะแดปเตอร์อย่างนี้นะครับ อ่าต่อมาเรามาดูกันต่อกันนะครับ นะครับเริ่มแรกก็นะครับผมขอต่อตัวเบสก่อนนะครับเบสเนี่ยผมต่อจ้ำไว้กับตัว terminal สีเขียวอย่างนี้ไว้แล้วนะครับ ก็ใส่นี้ได้เลยนะครับปุ๊บต่อมานะครับลำโพง ซ้ายขวา นะครับผมก็ เลือกตัวนี้นะครับเป็นเป็นลำโพงหกนิ้วนะครับลำโพงหกนิ้วคู่นี้เนี่ยแล้วก็ผมมีตัวเสียงแจ็คเสียงแหลมไว้ตัวชุดตัวหนึ่งนะครับ ก็จ้ำใส่ไฟคู่หนึ่งเลยนะครับอ่าคู่หนึ่งมานะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับตัว เราจะเลือกนะครับว่าเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ นะครับแล้วก็เหลือช่องหนึ่งนะครับก็คือช่องลำโพง หกนิ้วอีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับช่องสุดท้าย ทางขวาสุดนี้นะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งผมจะจะเสียบปลั๊กไปนะครับนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันนะครับ ต่อมาด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ผมบอกคือพอร์ตตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมมีแจ็ค สามจุดห้า มิลหูฟังนะครับเสียบตัวนี้นะครับหนึ่งตัว นะครับแล้วก็ปลายเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับต่อเข้ากับตัวมือถือนะครับ ต่อเข้ากับแจ็คหูฟังของมือถือนะครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เสียบปลั๊กนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วปุ๊บนะครับต่อมา ลองเล่นเพลงดูนะครับอันนี้ผมก็เปิดตัวมือถือนะครับ ต่อมานะครับก็เดี๋ยวก็นี้ผมก็เสียบในส่วนของตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลไปแล้วนะครับก็ลองเปิด test ดูนะครับ เห็นไหมครับว่า ใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะครับคุณสามารถเพิ่มลดเสียงเนี่ยจากตัวมือถือ ก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเพิ่มจากตัว volume ของตัวนี้นะครับอ่าเพิ่มนี้ครับ ลดนะครับเพิ่มลดได้อ่านะครับหรือจะเพิ่มเบสลดเบสได้นะครับ อ่านะครับก็ ลำโพงก็มีนะครับหกนิ้วสองตัวนะครับแจ็คหนึ่งตัวแล้วก็เบสตัวนี้เป็นสิบนิ้วนะครับ จะเห็นได้ว่าการต่อใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะง่ายเลยครับ อ่านะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับใช้งานง่ายนะครับเดี๋ยวผมมาสรุปการต่อให้อีกทีนึงนะครับก็คือ สองอันนี้นะคุณจะเอามาจากตัวสาย สามจุดห้า มิลนะครับแปลงเป็น audio เข้าตรงนี้ก็ได้หรือคุณจะแปลงเข้าด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับคุณเลือกเอาสองอย่าง นะครับต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับต่อมาตรงนี้ไปต่อเบสนะครับพอร์ตสีเขียว นี่เป็นลำโพงเสียงกลางนะครับซ้ายกับขวาชุดนะครับหรือว่าคุณจะจำต่อแซกก็ได้ส่วนตรงนี้เป็นพอร์ตนะครับตัวแจ็ค อะแดปเตอร์นะครับสิบสองโวลต์สามแอมป์ขึ้นไปหรือสองแอมป์ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้เป็น power on off นะครับแล้วก็ตัวนี้ นะครับเพิ่มปรับลดเบส นะครับแล้วก็นี้เสียงกลางนะครับนี่เบสตัวใหญ่นะครับส่วนตรงนี้ นะครับ volume เสียงทั้งหมดนะครับเพิ่มลดจะเห็นได้ว่าตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับพกพาไปไหนได้สะดวก โอเคผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ